เปิดภาพขึ้นมาก็อยู่เฮือนน้องจ้อย พี่น้องอ้อมาอัปเดตเยี่ยมจากเอ้าสบายดีน้องจ้อย
โดยเจย
โอ้คุณครูมีหยังน้องจ้อยนี่
คุมห้องน้ำ
ห้องน้ำบ่
โดย
เจ้าสิโดดลงไปขี้อยู่พุ่นบ่โอ้ใส่ลายท่อเลยนี่เนาะ
โดย
ใส่เบิดนี่บ่นี่
เบิดทันละ
สิพอดีบ่นี่เจ้าว่า
พอดี
เพิ่นเพิ่นแทกได้
โดย
โอ้ลงเบิ่งดูลงเบิ่งดูเจ้าบ่คุณน่ะ
โดย
อ้าดีเด้ออ่าแต่คักอหลีนี่พี่น้องเนาะบ่แข็งบ่นี่ขึ้นได้บ่บัดนี้
ได้
<laughs> สิแล้วแล้วบัดนี้ห้องน้ำสิเฮ็ดติดกับอันนี้เลยบ่นี่
โดย
สิเฮ็ดอยู่นี่บ่
โดย
อยู่พุ่นบ่หรืออยู่นี่
อยู่อยู่นี่อยู่เรือนครัว
โอ้สิเฮ็ดต่อมานี่บ่
โดย
โอ้โอ้สุดยอดสุดยอดจมลงนะแม่น่ะจมบ่ได้บ่ถ้าเอ้าขึ้นมาได้ไหมขึ้นได้บ่
อ้าย
เออขึ้นได้อยู่เอ้าช่างพุทธสบายดี
อ่าโดยสบายดี
โอ้โหดอีหลีช่างพุทธเด้เป็ดเรายังเหลืออยู่เป็ดเราห้อยเป็ดแล้วบ่นี่หรือห้อยไก่
ไม่ไก่
เออสาบแล้วแล้วเนาะเฮือนเนาะ
โดย
ไปเข้าไปรีวิวนี่บ่ได้มาแต่หึงเลยนี่เจ็ดมื้อเลยค่อยบ่ได้มาโอ้คักอีหลีนี่พี่น้องนี่ของแท้ใช่แต่ของแท้น้องจอยนี่กลับโลดเรียบร้อยหมดแล้วบ่เข้าบานประตู
ยัง
ยังแต่ยังแต่ตัวใหญ่นี้
โดย
เอ้าเพิ่นโจ้งไว้ปูกระเบื้องวะนี่
โดย
โอ้ตลาดอีหลีพี่น้องเนาะช่างพูดว่าเป็นคนลงมือนี่
โดย
จ้างเพิ่นบ่นี่เท่าไรจ้างเพิ่นน่ะใบหนึ่งห้าสิบพันบ่ช่างพูด
ฮะ
ใบหนึ่งห้าสิบพันบ่จ้างเจ้า
เอาดอก
หรือแล้วแต่ที่ให้สาวให้สาวใช่ <laughs>
มาได้จ่อย
ฮะ
เจ้าพันเจ้าพันนะฮะโจกอะไรจ้ะวะ
จกจวดไว้ไว้ติ
ถูกไหม
บ่มีจะกีบนะ
ฮะ
กินแล้วกินข้าวหรือว่าช่างพูดเจ้านะโอ้กินข้าวแล้วลุยโลดโคตรอีหลีพี่น้องเนาะโอ้ได้แบบนี้นอนได้แล้วลุงจอยถือว่าโอเคแล้วเพื่อนอ้ายให้มงามแบบนี้ช้ำอันเดนี่แต่ที่นอนห้องนี้บ่
โดย
คักอยู่คักอยู่ ต่ำบ่เนาะเนี่ยต่ำแล้วเจ้ามันใหญ่เพื่อปูกระเบื้องพอดีเจ้าให้เราย้ายขึ้นมานี้ให้เราย้ายเด้อเพื่อมันบ่ข้ามย้ายนี่อ่าเดี๋ยวต่ำโพดพี่น้องอันง่วงมันนี่เวลาปูกระเบื้องมันก็ขึ้น สามสี่ เซนแล้วเขาจะยื้อลงไปมันก็ยากบ่ยากดอกง่ายก็ได้ไปห้องเจ้าห้องนี้มาห้องนี้มาในห้องนี้ห้องนี้ยังไม่ได้ใช่เนาะใช่แล้วเออคักคักคักพี่น้องเนาะคักเลยฟองเยี่ยมเลยเรียบร้อยฟองเยี่ยมโอ้คักอยุตัวนี้แต่ยังไม่ได้บุญเนาะอืมคักอะไรไพ่ลงเพลงไปไปเบิ่งไปน้องจ้อยพี่น้องได้เครื่องครบโอ้เฮือนน้องชายหลาใกล้สิแล้วได้ฮะเจ้าบ่ร้องเพลงนี่ช่างพุทธ
อ๋อจะแล้ว
เอาแล้วเฮ็ดเวียกให้เฮ็ดเวียกเพิ่นร้องเพลง
เขาไปกายแล้วคันร้องเพลงเห็นปะ
อ๋อเจ้าเฮ็ดใส่ใจค่อยบ่เดี๋ยวนี้ร้องเพลง
ฮะ
มันต่ำได้
ตั้งใจ
ร้องเพลงอ้างกันได้
ทำแบบนี้ได้แล้ว
เทกันเปื้อนนี่เนาะ
ที่ที่
พอดีบ้านนี่กันเปื้อนว่าไก่มาเหยียบนี่กันเปื้อนพอดีแล้วจำนี่ข้างบ้านจำนี่มันก็บ่ได้แคบปานใด
เอาลูกละ
ฮะเฮ็ดแห้งแท้เฮ็ดแห้งแท้
ก็บ่ได้แห้งแล้วทำเนาะ
โอ้เฮือนน้องถวยน่ะโอ้หลังใหญ่ดีอยู่เฮือนน้องถวยเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบเดียวนี่บ่
อ้ายเย็น
อ๋อแบบเดียวกันแต่ว่าคือบ่อนบ่อนเฮือนเจ้านี่มันคักบ่อนว่ามันสิสูงเด้มันสิสูงก่อนหมู่เฮือนน้องถวยยังต่ำก่อนเปลี่ยนเสื้อแล้วมื้อนี้โอ้ถือว่ามาโชคหมานเห็นน้องจ้อยเปลี่ยนเสื้อเมียบ่ได้มาบ่ช่างพุทธเจ้านะดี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 
แล้วได้ฮะ
เด้เวลาอันบ่มีอาหารกันนี่แล้วเป็ดไก่แถวนี้แล้วนี่สองสามตัวมันบ่ได้บินมาเฮือนเจ้าบ่
บ่
อืม ดีใจน้ำน้องจ้อยพี่น้องเลยเนาะ ทราบแล้วแล้ว
ลูกไหลลูกได้ได้
เพิ่นพื้นบ่
เออลูกลูกลูกไหลลูกไหล
<laughs> เอาจำผู้สาวเนาะไปอยากรูป เป็นผู้สาว
มันเป็นเรื่องสิลูกเนาะ
อืม
โอ้ย
แม่น
ทาเฮือนทายังมันอย่าไปลูกมัน
เรียกว่าทาสีมันก็งามบัดนี้เนาะ
เอออยู่ทำชีไปแล้วเนาะ
ว่าทาสีนะ
ทาสีมันก็งาม
สีต้องเอาสี
ไปเอามาสีทา
ไปกระทาเป็นจ้างข่อยโลด
จับทาเลย ลูกแต่ลูกแต่เลยเนาะ
อ้าว สิยากอีหยังภาษาจุ่มแล้วก็กิ้งอ้าวโอ้ย
โอ้ย แต่จุด
ทาเองโลดน้องจ้อยสี
โอ้ยลูกมันนี่ฟองน้ำก็มีใช่ฟองน้ำก็
ฮะ
ไม่รู้แหละ
บ่ด้านบ่เด่นนี่
โอ้ยนะจ๊ะทาสีอยู่
โอ้ไป
บ่แม่บ่ทาแกงไปแกงมาแบบนี้ว่าแม่
อ๋อมันมีแนวกิ่งเนาะ
ฮะมีในเก่งบ่ เอาเลย
ดินบล็อกเรือบ่นะ
อืม
เวทเอ็ดห้องน้ำก็เฮือนครัว
โอ้ยเฮ็ดห้องน้ำคันเรือน่ะสิขอเอาเนาะ อะไรก็บ่ได้ใช้แล้วเด้ เจ้าก็อยากได้อยู่ว่าทางพุทธ
เออ
ถ้ามันเหลือนะ
กับมันนั่นคิดได้อยู่
พอได้มือเฮ็ดเลี้ยงปลาดุกเนาะ
เพื่อนนี่แล้ว
โอ้ย
รู้เรื่องแล้ว
เข้ายังน้องจ้อยเจ้า
ฮะ
เข้ายัง
แกงเห็ด
ชาตินี่แหละ
แซ่บบ่
เฮ้ย
กินหลายๆกันแซ่บก็ได้จ้อยโพด
จ่อยบ่
อืม
เออแล้วเนาะชื่อจอยแม่นแล้ว
มางานนะ
ชมชื่อชมชื่อแน่
ชื่อจ้อย ลองดูนี่ลองดู ไปสิชนะนี่เจ้าชอบคน
งานกาบ
เออ
งานข้องานการนี่
เนี่ย
โอ้มันก็ไปวัยรุ่นแล้วเนาะ
<laughs>
ไปวัยรุ่นเขาแล้ว
เอามันเหนื่อยแห้งเบิดแล้วเนาะ แต่ละมือเขามาจัดหนักทั้งเว้นทั้งคืนเนาะ
สิบปีแล้ว
กลางเว้นก็จัด เฮ็ดเวียกกลางคืนก็เฮ็ดเวียก
เห็นหลายเนาะ
เฮ็ดเวียกหลาย ยังเหลือเท่านี้บ่นี่ เวียกนะ
แม่นะ
ยังบุญนี่เด้เจ้ายังได้บุญ เอ้าบุญหลอกนี่
ไปดู
ยัง
ยัง
ไม่ได้ยังแล้ว
นาน ยัง
ยังไม่ใช่
เบิก
เอาดูฮะ
ไก่บ่ได้เลย
จ้าง
อัดเลยดอก
นี่ก็ล็อกไว้เลย
โอ้แม่นยังได้บุญ
ยังจะบุญแล้วอ่ะ
เขาเบิ่งดู
ถึงกับทะเลาะกันอีกแล้วเด้
โอ้ยอยานะ อยานะ
บ่แม่นดอก
เว้ยได้ได้นี่
ได้เลย
บัว เจ้าเขา
บ่แม่นตัวนั้นคอยเห็นยังได้บุญ
เออ
เจ้าต้องไปบุญ
เราหากระบุญห้องนี้แล้ววะ
เออ ตัวนี้
ตัวเดียวนี่ โอ้จางพุ่นนี่
ตัวเธอนี่ก็ยังยืน
เออบุญมัน
มันจะว่ามันนี่แหละมันดอก
นี่นี่ อันปัญหานี่ถ้าไหม้บ่แห้งแล้วมันเวลาเราใช้ก่อนแล้วมันสิฮุดเข้าแล้วมันสิล็อกบ่ได้ในอนาคตเนาะ
โอ้
เราต้องบุญใหญ่ๆไว้ก่อน กะลีบ่เชื่อไอ้บ่
แม่แล้วจะสมบัตินี้เลย
เออ เพื่อนอ้ายจนอัดบ่ได้จักอันเดียวอัดอะเวลาคันเราได้ไขแล้วมันอัดยากบัดนี้
ไว้ เขายันมันลืมคนนั่นแหละ
เจ้าก็สมมุติว่าเราใช้ทางนี้เราก็เอามาอย่างนี้เพื่อมันกรอบเข้ามานะ ทำนี่ก็ให้บอกบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่เป็นได้
ฮะ ให้ค่อยสอนบ่
บ่เป็นสาม
ค่อยบ่ได้เป็นช่างนี่
บ่เป็น บ่เป็น มีแต่ทางเขาเลย
น้องจ้อยอันเฮ็ดหยังมื้อนี้เจ้าเฮ็ดเวียกหยังมื้อนี้ขุดห้องน้ำอยู่
เฮ็ดห้องน้ำนั่นแหละ
แล้วก็เหลือแต่เอาอันนี้ลงบัดนี้เนาะหมู่มาคบก็สิเอาอันนี้ลงแม่นบ่
โดย
มีแต่เพิ่นได้บอก
โดย
เอฟ ซี เพิ่นมาบอกอันอันพวกเขาทาเก็ตหยังบอก
อ๋อ
เนาะ
แม่นเฮาก็ต้องบอกกันได้
แม่นแหละ
<laughs>
แม่นแหละ
ประสบการณ์เพื่อนเจ้าของได้นี่น่ะ
เออแม่นแหละ
มันอัดบ่ได้เครื่องข่อยไปจากห้าอีก
เพิ่น ก็บ่ได้เป็นเนาะไปเฮียนนำเพิ่นนี่แหละ
แบบว่าเฮาหาประสบการณ์เนาะ
อืมไปนำเพิ่นแล้วก็เฮียนนำเพิ่น ที่ระยะมาก็ระยะบอกอ่ะ อี หัวมัน
เว้าละหัวน้องจ้อยเนาะ
โอ้เลย อ๋อ
<laughs> เจ้าช่วยช่วยเพิ่นอยู่บ่นี่หรือให้เมียเพิ่นช่วยบ่
บ่เฮาขุดนั่นเมียเพิ่นกับมี
อ๋อเพิ่นแนวใดเพิ่นก็บ่อยากห่างกันเนาะ
ตัวนี้ค่อยก็บ่ได้เป็นได้ใช้แบบนี้บ่บ่เบิ่ง
โดย
ไปไปไปเบิ่งน้ำเพิ่นนี่น้องจ้อยสอนเพิ่นนี่
เด้อ บ่เป็นได้ เป็นนี่คือมันเจ็บ
ฮะ
คือคือมันเจ็บหรือว่าเป็นอะไรมันรู้ นี่บ่ขาดบ่
เออแบบนี้แหละ
ฮะขาดอยู่บ่
คัก
ขนาดทางเฮ็ดได้นี่เฮียนเฮ็ดได้นี่
เออบรรพับมันนี่ต้นคักนะเนาะ
โอ้ยเฮียนเฮ็ดได้ครับ
เจ้าต้องใช้ละลายบรรพับมันนะเอาจนชุดนี่
อันเฮ็ดไปเลยนี่บ่ต้องห่วงเนาะที่มือนี่
นี่นี่ข่อยจะบอกว่าใช่เลยบรรพับนี่เอาจนชุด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 เลย
มันก็บ่มีแล้วเนาะ
มันก็ชื่อน้ำประทันแล้วเนาะ
โอ้เพิ่นจะเอาเงินมาได้ใช้
มันแพงเลยนี่บรรพัดใหญ่นี่เนาะ
ไปสั่งใช้จนเรียนกันก็เพิ่นก็บ่มีเงินใช้แล้วเนาะ
<laughs>
ถ้าเฮ็ดนี่ก็ยังพอแห้งล่างเพิ่นเพิ่นสิหาเงินมาได้บ่ง่ายแล้ว
คักแล้วคักแล้ว ว่าหยอกว่าหยอกคักคักคักเอ้าใส่นี่บ่นี่สิใส่นี่บ่
จังแล้ว
ยังยังนั่นเขาบ่จักเด้
สิใส่ ใส่หมากบุกระปุ่มเนี่ย
มาบ่จักนั่น บ่จักเด้ เข้ามาหยังน่ะ
เออ
มากะโลมัน
บ่ได้จะฮู้จักบ่นี่เขาบ่จัก
บ่จักเด้อ
จักแหละเขาก็ว่าไว้ผู้จักแต่ว่ามากกันนั่นแหละ
อันนี้นะค่อยกำหนดให้บ่เกินสองปีใช่ไหมเพ
บ่ฮอด
จังแหละ จังแหละ
อันนี้มันเพไว้น้องจ้อย
บ่ได้
อันไอ้ว่ามันเพไว้แต่ละหลังเฮือนนี่เพน่ะมันบ่คือเด้โรงแรม
ว่าคอยบ่ บ่คอยบ่เคยได้
เขาไม่ได้เข้าไปอัดเข้าเขาออกเนาะ
แม่นมันมันเข้าไข่ดูแล้วมันเพไว้
ครับ บ่ คอยบ่คอยบ่บ่เคยได้ อันนี้ก็ยังบ่แห้งบ่เคยได้
แต่บ้านค่อยก็มีกันแต่ว่านั้น
เป็นนะ
บ่เฮาใส่
มันได้จ้างเอาทางนี้ปะ ไม่ใช่มาทางนี้
แล้วต้องได้ใส่หูกระต่ายพร้อมเลย เว้าลี่ซ้ำเป็นนายช่างบาด เว้าหยอกไปมาเว้าอหลีจักหน่อยช่างผู้หญิงที่ห้าเด้นี่
โอ้ยหยอกกันแล้วอะ
สบายดีเด้ อ
โอ้เมียจะตุ้ยเด้นี่
ว่าหยอกกันแล
เดี๋ยวนี้ตุ้ยขึ้น้
วอะ
มีน้ำมีนวล
ฟังกับว่าค่อยจุ้ยขึ้นนะกินข้าวแซ่บกว่ามัน
เนาะ มันก็
ไว้ใช่ตัวไหนใช่นะ
ก็หยอกกันไปแล
เพิ่น้ครัว
วอะ
โอ้นี่ก็ไว้ใช้เพื่อนกันป่ะ
มันบ่หยอกกันบ่ได้เนาะ
โดย
แปดสิบหน้าแปดสิบบ่นี่
โอ้โห
เออแม่นแล้ว
อ๋อ
ทำบ่หยอกก็บ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้ดอก
บ่ได้หยอกกันเด้
อันนี้
แม่สิมีคนมีมันแล้วผู้จักเสียบไผบ่เสียบอีนั่นรุ่นนี้ก็
อืม บ่ได้บุญบ่นี่
บ่ได้เสียบไผเลย รุ่นนี้บ่ได้ใช้ไผ
เออเราบ่เทียบได้เรา คนมีภัยอยู่เละ เนาะ
โอ้
แฮดเกือบมือสั่ง
ธรรมดา
ขนาดนี้เลยบ่เดี๋ยวนี้
ว่า ไม่บอก
อ้า
ช่าง
โหดอีหลี
ช่วยช่างมันก็แบบนี้ได้ คนลงไป อ่าเห็นบ่เอาอีกบาทหนึง อ่าเห็นบ่เจ้า
พอแล้วใช้สองน็อตก็พอแล้วอยู่แล้ว
อ่า
นี่เราจะเรือมามาเลย
เดินน้องจ้อยก็ชื่อ
เรียนอะไรดักนะ
เราหายแล้วก็แล้วเครื่องแล้วฮะครึ่งแล้วฮะ
เฮ็ดเฮ็ดเล่นนะนี่ อะไรเฮ็ดเล่นนะนี่เฮ้ยกว่านี้
เฮ็ดลินใช่ป่ะเฮ็ดลีไปได้เฮ็ดไทยเฮ็ดกลางคืนนี่เฮ็ดลี
เฮ้ยกว่านี้ นี่คนเล่นนะนี่
บุก ขัก
ธรรมดา
ไม่ใช่มาบ้านไปมาบ้า
อยู่ จักเราไปทางไหนแล้ว เมื่อบ้านนาสนุ
มาชโนกับอัน
น้องมาจะเรากระดงนี้ทำกันนะเนาะ
แม่นอันเดียว
โอ้บ้านโน้นก็ชมจะอ่านเนาะ
เสีย
แม่น
เสียคนนะพูดไปเฮ็ดเฮือนอยู่หั่น อยู่ในเสียว
เพื่อนนะว่าเพื่อนน้องโบบ่
เฮือนน้องโบ
แม่
เฮ็ดงานหลายหลัง
งามบ่น้องโบนะ
โอ้จักแหลตัวนี้คากันได้
งามแล้วตัวหาช่างกัน
คากันนะว่างามความงาม
ใช้ได้ไหมมัน
ถอนก่อนถอนก่อน
นะคา
ใช้คืนได้
เออปิ่นถอน
ว่าคากันแล้วความงามเนาะ
งามคือกันนะค่ะ
เออ
ให้ล็อกไว้เลย
เออจะต้องถอนก่อนมัน
เป็นไปเฮ็ดเฮือนพระเจ้าเนาะบ่ได้รู้เรื่องนอกเรื่องงามแล้ว
อ้าวเฮ็ดเฮือนแล้วบ่ได้ชนน้ำเรื่องงามบ่ได้นี่
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเรื่องเฮือนนั่นบ่แล้ว
โอ้ย
เฮียนจะงามบ่
เออเฮือนยังงามคนละบ่บ่จัก
พอแล้ว
อืม
บ่ได้ทำภาพไป
ปา ด เถื่อนอหลีเมียช่างนี่
อืมเออใช้
อืม
ปาดเจ้าอย่าให้แล้วได้เราตีเจ้าได้เถื่อนป่านนี้
อันนี้ของเธอ
แม่นะ
ให้หยังน้องจ้อย
ของมียี่ห้อ
บ่ได้ให้บ่ ไปได้ตอนบ่าวเวียงบ่อยู่ตอนเราไปเหนือนะเจ้าบ่ได้คิดฮอดแล้วบ่
โอ้ก็คิดฮอดแล้วเนาะ
กินหอนแล้วเนาะ
ได้ยินว่าน้องชายลาว่าน้องจ้อยให้ว่ะให้กินฮอดบ่าวเวียงว่ะ สิพาให้นะได้ข่อยก็แล้วไปมื้อเดียวสองมื้อก็สิไปให้กินฮอดกัน
อะไร
ซ้ำผู้สาวเนาะ ต้องต้องได้ใส่มากอันหมุนนี่ได้บัดนี้เนาะจังแล้วเนาะ
มาโลนี่ มายังนี่มาโล
นายชายอะไรค่ะ
เป็นอยู่วะนี่
ฮะ
ให้ให้คอยสอนบ่นี่
บ่เป็นแน่
ว่าดอก
มาสั่งใช้บ้านผักมาสั่ง
นะ
ให้คอย
จ้อย
จะมีก็ให้สอน
บ่เป็นได้
ใส่สามอันแต่ละอัน
จบการแสดงแล้วเนาะ
ที่ขึ้นเดือนไหนน้องจ้อยเพิ่นบ่ได้มีกำหนดการบ่
ต้องบ่เวียงว่าเดือนสอง
เดือนสอง
สร้างคือว่าสร้างมันหลายหลังเลย
เดือนสอง
เจ้าว่านั่นนี่
เดือนสิบสองเนี่ยเนาะอีกเดือนหนึ่งเดือนสองเนาะ
โดย
หรือว่าเดือนสองนั่นนี่บ่ เดือนสองปีใหม่เฮานี่บ่
บ่รู้
ขึ้นปีใหม่เลยเป็นได จังได้พรเนาะ
คอยเฮ็ดนี่
เนอะ
เกือบเช้าหลังเลย
เฮ็ดเพื่อนนะ
ไหว
เออแสดงว่าคอยเว้าว่าเจ้าบ่เป็นนี่ค่อย
แม่นบ้านเลยค่ะแม่นแล้วเนาะ แม่นบ้า
ธรรมดาสะ
โอ้ยเบิ่งก่อนเจ้าก็ต้อง
มันก็มันได้แล้วบ้า
ต้องให้ช่างเพิ่นเฮ็ดได้เจ้านั่น
ได้บ้า
ผู้ผัวให้ได้
นี่
แจกซี่ตังถอน
ลูกแบบมัน อืมเด็ด หัวมันเปื่อยแล้วก็เปื่อยแล้วก็เฮ็ดชื่อไม้หัวหน้า
โอ้ยว่าเนี่ยเขาด่าหัวแล้วเจ้านี่
ดาบยังหัวหน้า
ไปชื่อมาให้นะลูกแก้ววะ
โอ้หัวหน้าโบลินโบลินที่ชื่อไผสิอยากให้เพบ่เนาะของเพิ่นรักษาเท่าใดนี่นะ
แต่ว่าลูกแก้วได้ ของเพิ่นก็ของเฮา
เออ
ปอ
แล้วเนาะ
โธ่
ของเพิ่นก็ช่ำของเฮาหั่นแหละ
อ้าว ปัดของคนเสียเพื่อสิไปชื่อก็บ่ได้ง่าย เวลาเจ้า มันมันมันเพเนาะเพื่อเจ้าสิไปชื่อเฮ็ดนี่มันแล้วแหละ
แม่น
อืมรักษามันธรรมดา
ประหยัดใช้ประหยัดจ่ายได้คันผู้ใด
โธ่ ของเพิ่นก็คือของเฮานี่แหละเนาะ
นี่นี่นี่อันนี้หมากอันนี้ดีได้อเด้อนี่
หึ
หมากชะวันนี่หน่วยน้อยๆเป็นคัก
เนาะ
ของแท้เด้
โอเค
คอยรักษากูเบิ่งนั่นแล้วผมไปแล้วแต่ของเราไปซ้อได้
เพิ่นคือชุมนุมกันแท้เดี๋ยว
คอยนี่รักษาของเพิ่นนี่บ่ได้ง่ายเลย
เจ้าว่าเป็นคนรักษาของเพิ่น
โอ้ โห
เก็บแต่กลางคืนน่ะเก็บเข้าไว้นี่บ่บัดนี้
เอาเลยเอาเลย
บายบานเนาะ
เออ
บานประตูข้างในแล้วเก็บ
เอ้าต้องจ้อยนอนอยู่ซั่นเมื่อนอนอยู่พุ่นบ่เลยนอนในนี่
เพื่อนน้องดาว
นอนเทิงน้องดาวบัดนี้
โดย
เข้าเครื่องเลย
เจ้าบ่รักษาได้เจ้า
โดย
ถึงไม้ถึงมือ
เครื่องไว้เครื่องมือเนาะ
ของเพิ่นคือของเฮา
อ๋อ
เป็นเฮ็ดแต่บ่มีเครื่องมือ
ว้ารุนแรงขนาด
อยู่ดงหมอกดงหมอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะบานแล้วนะจ๊ะ
เฮ็ดหมดเลย ดงพุงดงหยังไปเฮ็ดหมดพวก
เชื่อน้องไอเดียบ่
ไอเดียก็ไป
น้องแก้น้องข้าวบ้านให้แม่นะน้องแก้
น้องแก้วน้องไอเดียน้องเข็ม บ่าวหมานว่าอะไรหลังเกิด
อ๋อ
น้องแก้ก็น้องยืน
น้องยืนนี่โพ ไปทั่ว
น้องช่างพูดนั่นแค่นั้น
โอ้นี่ทางพุทธนี่เนาะบ่ธรรมดาได้เพิ่น
เออตอนนั้นผู้บ่าวมือสอง
อืม
บ่าว
บ่าวมือสองคนไหน
อันว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่น ตัดเอาพลังมาลอย
เนาะ
อ้าวก็ให้น้องจอยเบิ่งนะน้องจอยได้บ่ได้
เพียงถึงเท่านี้
ได้แล้ว
อ่า
เก่งอะไรพี่น้องเนาะทีมงานฟังพุทธนี่ เก่งกว่าหมู่
สอนให้ทุกอย่าง
สอนให้สุอัน
ตัวทองไว้แบบไป
เพิ่นเฮ็ดหยังนะเพิ่นกินส้มบ่
โดย
ฮะ มะข้อเอ้ยบ่แม่นมะข้อนะยามนี่เนาะ
โอ้เมียมาว่าบอก
ฮะ
หมาก
ฮะ
กระทันนะยามนี่
หยุดหยุดหยุด
มักขะมักม่วง
ว่าเมียผู้นั้นอยู่ในชนกเนาะเมียบ่
มาได้ใช้
อ้าว
บ่เนาะนี่
เอามาได้ใช้ฮะ
เมียบ่เราอยู่ในชนกได้เนาะ
อ้าวอ้าวอ้าวไม่แคมทางพอดี
<laughs>
บ่นาไปถามนั่นอยู่
สัง
ไปถามเมียบ่บ่แล้วเอาอยู่ใน
<laughs>
แม่น
ชนกบ่
นายจะโนด
เออ
เราเมื่อกัน
นาทีกี้ตะกี้เขาบอกฮู้เจ้าว่านาชนกกับอัน
ตรงนี้เดียวกันวะ
ดงมือมันอายุชัยดีนะดงมือ เขาจากนายชนก
เอ้ามันได้จักเงี่ยงเนาะช่าง
ไปถามเขามันอันเดียวกันไหนวะโอ
อืม้
ยแบบนี้ก็มี
กินยังสองคนน่ะกินบ่เอิ้นน่ะ ป้าแต่ลอยกินเปรียว
กินนะ
เออ
กินเลย
ลี่กินบ่ ลี่กินบ่เดี๋ยวนี้
ใช่เลยเนี่ย
ว่าคันกินนี่
ว้าดีโถ
กินลิ้นนะมันกินลิ้นนะจะเบิ่นน่ะ คันกินนี่นี่พังไปเจ้า
ทีมงานเป่าเวียงไซ กินปลากันพี่น้องเนาะ
กินปลา กินลิ้นอยู่
หรือว่า เอาน้ำล้างก่อนเนาะ
โดย
จะว่าแม่นบ่ เขาต้องเอาน้ำล้างก่อนเขาสิอยู่ ดีใจแล้วบัดนี้น้องจ้อยก็ได้
โดย
บ่ได้เอาแม่มาอยู่นำบ่ บ่ได้เอามาดอกเนาะ อยู่เพื่อนเพื่อนเนาะ ว่าเออสิถึงได้อีกแล้ว เอ้า มันมีเห็นเฮาเห็นหัวนอดเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ทาสีไว้เนาะ แม่นหัวนอดตะปูหมวกนี่แม่นบ่
โอ้
โอ้ตะปูหมวกบ่ได้เรื่องเลยพี่น้องเนาะตะปูหมวกนี่เห็น
เห็น
กินแล้วว่านั่นน่ะ มันไม่กินแล้วบ่น้องชายก็บ้างนั่นหรอก
กินหยังน่ะ
กินส้ม
เขากินเบิดแล้วป่านนี้
มะม่วงนะ ม่วงมาที่ไหนบ้างเลย
เอาแล้วมาแต่
มาแต่แคมทางอ่ะ
เลย
ผมกล้าไปนั่งแล้วข่อยอยากเขาจับบัดนี้ถ้าเจ้ามันไปลักเลย
หลักไม่ใช้เพิ่นแชทเพิ่นบอกให้ไปเอา
ผู้ชายบ่
เลย
ชายสองคนนะบ่
จากแล้ว
เออเอาเอาจังใดก็ยินดีน้ำน้องจ้อยมื้อนี้ก็อัปเดตพี่น้องเนาะอัปเดตเฮือนน้องจ้อย มามาออกมาออกมาถ่ายคลิปเอ้ยถ่ายรูปนี่
ถ่ายเลย
บ่นะถ่ายรูปเอาเฮือนพ่อนี่ไว้ เออไอ้สิถ่ายรูปเด้อ เฮือนน้องจ้อยเสร็จแล้ว มามาพี่มาพี่มันบ่เห็นนี่ เออ เออ เห็นนมมือพร้อมเอาไอ้บ่ได้เขียนอย่างนี้ โอเคเอาขอบใจน้องจ้อยบัดนี้ ยินดีนำพี่น้องเนาะถือว่า ประสบผลสำเร็จแล้ว น้องจ้อยก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องเนาะ เพื่อสิได้ซ้ำนี่เบิดหลายแสนบาทได้พี่น้อง บ่ธรรมดาได้คนซุมื้อนี่สิหาเงินได้เพื่อเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติ โอเคพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุขสุขคน